ครับขอขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเองก็ได้มีต้นไม้มงคลที่เคยนำเสนอมา อาจจะหลายครั้งแล้วนะครับ ท่านที่ติดตามกันมาก็จะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ต้นไม้ตัวนี้ก็คือเป็นต้นกวักมรกตนะครับ เมื่องวดที่แล้วเองก็โชคดีให้โชคให้ลาภไปนะครับ ใครที่ มีความเชื่อตรงนี้ก็คงจะได้ไปบ้างนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนที่ผมเคยลงไปแล้วนั้น ก็มีคน มายินดีด้วยหลายคนอยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอได้ ตอนนี้นะครับ ดอกของเขาก็บานเต็มที่แล้วนะครับ นะครับอตอนนี้กิ่ง สิบเก้า ใบก็สมบูรณ์มากเลยกิ่งนี้นะครับ สิบเก้า ใบอันนู้นแทงขึ้นมาใหม่อันนั้นมี สิบแปด ใบนะครับ ก็ยัง การที่มี สิบเก้า ใบจริงๆก็มีน้อยมากนะครับ แต่ก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาสองครั้ง ก็ถือว่าได้โชคจากต้นกวักมรกตต้นนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกมานี่ แล้วก็มีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตหลายๆครั้ง ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นอาจจะเป็นความเชื่อของตัวผมเองก็ได้นะครับ ก็แค่เอามาเล่าให้ฟังกันเฉยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้สาระจริงๆแล้วนั้นก็คือ ต้นของเขาเริ่ม ใหญ่มากเกินไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็แทงหน่อออกเรื่อย ตอนนี้ก็เลยคิดว่า จะมาเปลี่ยนกระถาง ให้กวักมรกตต้นนี้นะครับ วันนี้ก็ได้เตรียม เตรียมอของปลูกรอแล้วนะครับ ก็คือมีนี่นะครับมะพร้าวสับ นะครับขี้วัวแล้วก็ดินปลูกนะครับ เตรียมไว้แล้ว ก็กระถางก็จะขยับไม่มากนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้ความลึกหน่อย กระถางก็จะใช้ ใช้รุ่นนี้นะครับ ใช้รุ่นนี้เพื่อจะเปลี่ยนออกให้เขาอุดมสมบูรณ์ ขึ้นมาให้มากกว่าเดิม ผมจะไม่ใช้กระถางที่เป็นพวกซีเมนต์นะครับ เพราะว่า สำหรับผมผมคิดว่ามันน่าจะหนักเกินไปในการเคลื่อนย้าย ก็เลยคิดว่าจะเอากระถาง พลาสติกเหมือนเดิมนะครับ ใช้วัสดุปลูกที่เบาๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ จะผสมดินกันก่อนนะครับ ผสมดินปลูกก่อน ส่วนผสมของผมตอนนี้ก็ เอาไข่ไก่นะครับ เปลือกไข่ไก่ที่ตากแดดเอาไว้เอามาผสมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ย ในสวนของผมเองก็หมดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ มาเริ่มผสมดินปลูกก่อนนะครับ ผมจะเตรียมปรุงดินปลูกก่อน ตอนนี้ก็เตรียมปรุงดินปลูกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดินปลูกเอ่อการปรุงก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ของผมก็จะใช้มะพร้าวสับมากหน่อย ใส่ดินลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ ดินปลูกของเรานั้นมีน้ำหนักเบานะครับ บางทีเราอยากจะย้ายไปตรงไหนก็จะได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใส่ขี้วัวไปไม่มากนะครับ ก็มี ไข่ไก่นะครับ เอาไว้เป็นแคลเซียม นี่แหละครับ ปุ๋ยของผมมีแค่นี้เอง ที่ปลูกไปรอบก่อนก็มีแค่นี้เหมือนกันนะครับ ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตวางกล้องนิดนึงนะครับ จะเริ่มทำการ ลงดินปลูกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลองก้นด้วยมะพร้าวสับเอาไปก่อนนะครับ ลองเอาไว้ให้หนาๆหน่อยก็ดี เพื่อที่จะให้ดินปลูกที่ลงไปในกระถางเนี้ย มันมีน้ำหนักเบานะครับ ตอนนี้ก็จะมาเริ่มเอาดินปลูก ลงกันจริงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ลงไป ใส่อย่าเพิ่งใส่มากนะครับ ใส่แค่พอประมาณก่อน ไม่ไม่ต้องเยอะมาก เพื่อที่เราจะเอาต้นกวักมรกตอันนี้วางลงไปเป็นฐานก่อนนะครับ ดินนี้คือ เอาไว้ให้เขา ยึดรากเล็กๆน้อยๆข้างล่างก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาเอาต้นกวัก ออกจากกระถางกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาขยับ ดูดอกนะครับ สวยงามมากเลย มันเป็นความเชื่อนะครับ ใครที่ปลูกกวักมรกตแล้วเนี่ย เขามีดอกแล้วก็มีก้านใบที่มีใบสิบเก้าใบเนี่ยเขาว่าจะโชคดี น่าจะจริงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเอา ต้นกวักออกลงกระถางนะครับ ดินมันแน่นหน่อยนะครับ ต้องขยับขยับนิดนึง เราก็รวบรวบก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแตกออกจากกัน เมื่อกี้ผม ขยับออกไปแล้วนะครับ ดูนะครับ รากของเขาจะอัดกันแน่นมากเลย ถ้าเราไม่ขยายออกตั้งแต่แรกเนี่ย ก็จะเกาะแน่นแล้วก็การเจริญเติบโตของเขาจะน้อยนะครับ ดินแน่นมากนะครับ ก็ให้มีดินเก่าผสมผสานลงไปสักนิดนึงนะครับ แบะขยายรากเขาออกหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือธูปนะครับ <laughs> รอบที่แล้วจุดบูชาไว้ <laughs> อาจจะเป็น ความเชื่อของตัวเองนะครับ แต่ก็เป็นความเชื่อที่ ได้อะไรมาเกินคาดเหมือนกัน นี่เราก็มาขยายรากเขาสักนิดนะครับ ขยายรากเขาออกหน่อย เพื่อที่จะให้เขา หากินต่อเนื่องได้เลยนะครับ พอเสร็จเราก็ ขยายรากเสร็จเราก็เอาลงนะครับ จัดกระถางให้ดีๆหน่อยนะครับ จัดให้อยู่ระหว่างกลางกระถาง นะฮะ ให้อยู่กลางกระถางเลย กระถางอันนี้เราก็เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปลงต้นไม้อื่นต่อ ดูนะครับ นี่ก็คือ เราลงดินไว้พอประมาณนะครับ ไม่ไม่สูงมาก ต้นเขาก็เลยไม่ได้ไม่ ไม่เลยขอบกระถางขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราก็จัด ตามความชอบของเราแหละครับ เอาแค่ไหนก็เลือกเอาเลย ตอนนี้ก็คิดว่า น่าจะโอเคแล้วนะครับ แล้วก็มาเอาดินที่เราปรุงเอาไว้เนี่ย ลงเลยนะครับ อัดลงไปนะครับ อัดลงไปที่ ช่องโล่งๆนะฮะ ตอนนี้พอเราใช้ มะพร้าวสับเยอะๆเนี่ยเขาก็จะทำให้ น้ำผ่านง่ายนะครับ ระบายน้ำได้เร็ว รอบก่อนที่ผมแกะออกมาจากกระถางเมื่อตะกี้นี้โอ้โหดินแน่นมากเลยนะครับ แต่เราก็ขยายรากฉีกรากเขาออกแล้ว เพื่อที่จะให้เขาวิ่งในกระถางใหม่ได้ต่อนะครับ ปลูกเอาไว้นะครับ สวยงาม เป็นไม้มงคลนะครับ ที่คนก็ฮิตกันมาก แล้วก็ เป็นไม้ที่ฟอกอากาศได้ดีนะครับ ผมก็ปลูกไว้หน้าบ้าน แล้วเนี่ยครับ แทงหน่อขึ้นมาใหม่อีกแล้ว สองรอบแล้วนะครับ ที่ได้โชคจากกวักมรกตต้นนี้นะครับ พันธุ์ต้นนี้ก็คือแบ่งออกมาจาก ต้นแม่ของเขาเอามาจากเพชรบูรณ์นะครับ ขอแบ่ง แบ่งเข้ามาแค่ รู้สึกจะเป็นกิ่งเดียวเลยมั้ง ที่เอามานะครับ ตอนนี้ก็ ลองดูนะครับ โอ้ น้ำหนักเบามากนะครับ ย้ายไปไหนก็ง่ายสะดวก เอาเป็นไม้มงคลเป็นไม้ประดับได้ทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับคนที่ ชอบนะฮะ ชื่นชอบไม้มงคลก็ ใครที่ยังไม่มีก็หามาปลูกไว้นะครับ แล้วจะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นมากับตัวเราเองนะครับ บางท่านที่ เคยทำอยู่แล้วหรือว่าทำอยู่แล้วก็ ไม่ว่ากันนะครับ บางทีก็อาจจะผิดวิธีแต่ว่าอันนี้มันเป็นวิธีที่ ผมทำเองง่ายๆนะครับ พอเสร็จแล้วก็ รดน้ำให้ความชุ่มชื้นเขาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าก่อนตอนแรกอ่ะ ผมไม่ได้ รดน้ำดินเอาไว้นะครับ เพราะกลัวมันจะเละเทะ ตอนนี้ก็พอเอาลงเสร็จก็ เลยเอาน้ำลงไว้สักหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ความชุ่มชื้นเขารอไว้ก่อนนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องไปรดน้ำเขาอีก คือถ้าลงเอาไว้ขนาดนี้แล้วเนี่ย พรุ่งนี้เช้าก็ไม่ต้องรดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวนะครับ อากาศมันก็ค่อนข้างจะแห้งนิดนึง เราก็ควรที่จะให้น้ำต้นไม้ให้มัน พอดีพอดีไว้ก่อนนะครับ ถ้าแห้งมากเกินก็ เขาก็จะเหลืองจะผัดใบทิ้งใบหมดนะครับ ล้างกระถางไปในตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เองก็ เป็นเคล็ดลับง่ายๆในการดูแลต้นกวักมรกตนะครับ ที่ผมเลี้ยงเองง่ายๆ ที่เจริญเติบโตมาจากเพียงแค่กิ่งเดียวนะครับ แล้วก็ให้โชคผมมาถึงสองครั้งแล้ว ตอนนี้เองก็ ตอบแทนบุญคุณเขาหน่อยด้วยการขยายกระถางต้นให้เขาใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เองก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมกันมา แล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอด มีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็เคล็ดลับสิ่งนี้ที่ได้มา ก็ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่จะทำให้ทุกท่าน ที่เป็นมือใหม่ได้เอาไปเลี้ยงเอาไปดูกันนะครับ ต้นไม้นี้เป็นไม้มงคลและก็เป็นไม้ให้โชคจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ